Perfect เพื่อนๆต้องไปทำให้ได้นะครับสูตรนี้ สวัสดีครับ ผม Chef Wynn ครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้เราจะมาทำซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลสูตรวีแกนกันครับ เมนูนี้ถือเป็นเมนูในภัตตาคารในร้านอาหารเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเห็ดทรัฟเฟิลคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยพิเศษที่จะทำให้ซุปครีมเห็ดของผมทำง่ายขึ้นแล้วก็ลดขั้นตอนเยอะมากๆเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ด้วยนะครับ และผมจะมาแบ่งปันสูตรเมนูอร่อยๆที่เป็นวีแกนเป็น plant based ให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลสูตรวีแกนในคลิปนี้สามารถทานได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะครับ ใช้เห็ดหอมสดประมาณ 200 กรัมทำความสะอาดเศษดินต่างๆ ให้ดีเลยนะครับ หรือจะให้ชัวร์นำไปล้างผ่านน้ำก็ได้นะครับ หั่นเป็นขนาดเล็กๆ เพื่อเวลาเราเอาไปผัดหรือเอาไปต้มเนี่ยเขาจะได้สุกเร็วครับ ผมผสมกับเห็ดฟางประมาณ 150 กรัม ล้างทำความสะอาดเช่นเดียวกันครับ หั่นหอมหัวใหญ่ประมาณครึ่งลูก เห็ดทรัฟเฟิลจริงๆเนี่ยกิโลละเป็นหมื่นๆเลยนะครับ แต่ผมมีตัวช่วยก็คือเห็ดทรัฟเฟิลแบบบดละเอียดที่เขาจะผสมกับเห็ดชนิดอื่นด้วยครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยที่อยู่ในขวดนี้เนี่ยหอมแล้วก็อร่อยเช่นเดียวกัน เห็ดทรัฟเฟิลบดละเอียดแบบนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตตาม Shopee Lazada ทั่วไปเลยนะครับ หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาจะมีโซนสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยก็จะมีขายขวดแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ตามร้านอาหารต่างๆเขาก็ใช้แบบนี้แหละครับที่ทำให้เรากินกัน คลิปนี้ผมมีตัวช่วยก็คือเครื่องปั่นอัตโนมัติยี่ห้อโจยังครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปั่นได้ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งสมูทตี้หรือจะทำเป็นนมถั่วกินง่ายๆภายใน 10 นาที และเขาก็จะมีแถมโถปั่นเล็กๆสำหรับปั่นของแห้งแถมมาให้ด้วยนะครับ เครื่องปั่นตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ สามารถปั่นแล้วก็ต้มไปในตัวได้เลย และที่สำคัญเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดเองได้ด้วยครับ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับและที่สำคัญมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้สำหรับเพื่อนๆ Vegan Startup ด้วยครับ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถปั่น สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้ก็สามารถทำซุปอร่อยๆได้เช่นเดียวกันครับ แค่ผัดหอมกับน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ใส่เห็ดไปผัดจนสุก หลังจากนั้นก็เติมน้ำแล้วก็ต้มส่วนผสมจนทุกอย่างเขานุ่มครับ และเราก็นำไปปั่นละเอียด ก็สามารถทำซุปอร่อยๆได้เช่นเดียวกันครับ ใส่เห็ดทรัฟเฟิลบดประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมันทรัฟเฟิลประมาณ 2 ช้อนชาครับ เคล็ดลับที่จะทำให้ซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลของเราที่เป็นสูตรวีแกนหอมอร่อยยิ่งขึ้น ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้เลยครับ ผมใส่ประมาณ 30-50 กรัม เติมนมพืชลงไปประมาณ 1 ถ้วยหรือประมาณ 250 มิลลิลิตร จะเป็นนมพืชชนิดไหนก็ได้นะครับ จะเป็นนมถั่วหรือเป็นนมโอ๊ตก็ได้เช่นเดียวกัน ใส่เกลือและพริกไทยเล็กน้อยตามชอบเลยครับ ปิดฝาและเลือกโปรแกรมเป็น thick soup หรือว่าเป็นซุปข้น และตั้งโปรแกรมเพิ่มน้ำเปล่าไปประมาณ 600 มิลลิลิตรครับ แล้วกดสตาร์ท ตัวเครื่องเขาก็จะเติมน้ำจากแท้งและต้มส่วนผสมให้สุกพร้อมกับปั่นไปในตัวด้วยครับ หน้าที่เราก็คือรออย่างเดียวเลยครับ สูตรนี้ผมใช้เวลาประมาณ 35 นาที ก็จะได้ซุปทรัฟเฟิลอร่อยๆ เอาไว้กินแล้วครับ พอเครื่องเขาปั่นจนเสร็จแล้ว เขาก็จะล้างทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยเลยครับ บอกเลยว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลสูตรนี้เอาไปกินกับขนมปัง หรือเอาไปผัดกับสปาเกตตี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ ลองไปทำดูนะครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลสูตรวีแกนอร่อยไม่ต้องง้อเนื้อสัตว์เลยครับ Perfect อร่อยจริงๆเพื่อนๆ ไปทำให้ได้นะครับ สูตรนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิลสูตรวีแกนไม่ต้องง้อครีมที่ทำจากนมวัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปกินตามร้านเนี่ยเขาจะใส่พวกครีมที่เป็นทำจากนมวัว แต่สูตรนี้เนี่ยเป็นวีแกน 100% ไม่มีส่วนผสมที่เป็นของครีมเลยนะครับ อร่อยมากๆ สูตรนี้ผมการันตีเลยไปทำให้ได้นะครับ ให้ความรู้สึกไม่ต่างกับเราไปกินที่ตามภัตตาคารตามร้านอาหารเลยนะครับ และผมจะบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งว่าตามร้านอาหารเนี่ยก็ใช้เทคนิคไม่ต่างจากผมนะครับทรัฟเฟิลเนี่ยกิโลละเป็นหมื่นนะครับ ถ้าเขามาขายเราอ่ะชามละ 80 150 แบบเนี้ยผมบอกเลยว่าเทคนิคหรือว่าส่วนผสมเนี่ยไม่ได้ต่างจากกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ ลองไปทำให้ได้นะครับสูตรนี้แล้วเพื่อนๆจะติดใจ และสำหรับใครที่สนใจเครื่องปั่นอัตโนมัติยี่ห้อโจยังตัวนี้นะครับ ผมมีคลิปรีวิวตัวเต็มสำหรับเครื่องโจยังตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ และสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเครื่องปั่นอัตโนมัติยี่ห้อโจยังตัวนี้นะครับ ผมมีโค้ดพิเศษให้สำหรับเพื่อนๆสมาชิก Vegan Startup นะครับ จะได้ราคาพิเศษแล้วก็รวมถึงของแถมด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วย และผมจะมาแบ่งปันสูตรเมนูอร่อยๆ ที่เป็นวีแกนเป็น plant based เป็นเจให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ